ฟาร์มโคนมอินทรีย์นับเป็นแผนงานอีกหนึ่งแนวทางในการพัฒนาเพื่อเป้าหมายสู่นมแห่งชาติในปี 2564 ที่หน่วยงานภาครัฐนำมาพัฒนาให้กับเกษตรกรผู้เลี้ยงโคนมที่มีความสนใจในการเลี้ยงโคนมแบบธรรมชาติ ซึ่งการเลี้ยงโคนมแบบนี้จะสามารถลดต้นทุนและเพิ่มรายได้จากการขายน้ำนมดิบ
การเลี้ยงโคนมแบบธรรมชาติเนี่ยจะทำให้การลดต้นทุนของเกษตรกรได้ เนื่องจากว่านมออร์แกนิกที่เป็นต้นน้ำคือเป็นน้ำนมดิบเนี่ยสามารถจำหน่ายได้สูงกว่านมปกติ แล้วก็ผู้บริโภคก็จะได้รับสินค้าที่ปลอดสารพิษ เพราะฉะนั้นแนวทางที่จะไปสู่ตลาดออร์แกนิกของนมนะครับ ผมมั่นใจว่าน่าจะเข้าสู่ระบบของผู้บริโภคเข้าสู่ตลาดได้อย่างสมบูรณ์ แล้วก็มั่นคงและยั่งยืนสู่นมแห่งชาติของปี 64
สนับสนุนโดย องค์การส่งเสริมกิจการโคนมแห่งประเทศไทย